โรงแสดงการบำบัดสถาบันรำลึกของเลลี กับโทเทมไฟ
ชอบจริงเลยนะด่านเนี้ย ชอบจริงเลยนะด่านนี้
โอ้โห มาถึงคือแบบมันเห็นพี่กันหมดเลยเห็นไหม3 คน
แต่มันก็เล่นง่ายสำหรับไมเคิลอยู่ดีอะพี่ไอว่าถ้า perk นี้ออกก่อนอะดี แบบถ้าเห็นถ้า perk เนี้ย perk เห็นฆาตกรแล้วฆาตกรเห็น เอเซอร์อะออกก่อนยิ่งดี
ไอ้ว่ามันเห็นพี่ไหม
เพราะว่าถ้ามันอยู่หลังๆอะมันเสียเปรียบเห็น
ไอ้คอยดูตัวนี้นะ
ไม่เห็นอันนี้ไม่เห็น
ตีไปก่อนหนึ่งที
ตัวเดิมปะเนี่ย ไม่ใช่
คนนี้ด้วยคนนี้ด้วย เดินมาก็แบบ เดินมาก็โดนตีได้แบบงงๆคนไปโน่นนะ
มันไม่เห็นหรอก อ๋ออันนี้ perk พี่นี่หว่า
ตี
ไม่วิ่งกลับหาไม้ด้วย
ไม่มันไม่รู้พี่มาเอ้าแล้วพี่จะ
<chuckles> อ้าวเหรอ
พี่จะเอาพลังแต่ไม่ทัน เราค่อยมาเอา
เรารีบอุ้มเขาไง
ไม่ใช่ก็มัน spacebar ตัวเดียวกันเลยพี่เจอคนแต่พี่ไม่ยุ่ง เฮ้ยมัน trade เพื่อนเหรออย่านะอย่านะ อย่านะให้ฆาตกรไปก่อนเดี๋ยว
อย่าทำอย่างนั้น
perk ไม่ทำงาน
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วพี่ก็ถ้าสาม phase ก็สาม phase ยาวเลยปะ
ใช่
ใช่ไหมโอ้โหดู perk
โอ้ยไม่ถึง
ฆาตกรแขนสั้นครับทุกคน
<laughs> เกือบ โอ้ยลีออนมันรู้วะมันรู้มากกว่าลีออนอ่ะ เอาเข้าไป
เอาก่อนเลยทีนี้
เอาก่อนเลยหน้าสั่น แต่พี่เอาจริง เขาจะโดดลงมาไหมไอว่า โดดลงมาเปล่า โดดลงมาเจอพี่เลยนะเนี่ย
มันเห็นไฟเปล่าพี่มันเห็นไฟหรือเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ยมันโดดจริง โอ้โห พี่อุตส่าห์คิดว่ามันไม่โดด
เอะดะ
เอด้าโดดมาทำไมก่อน พี่ไม่ได้แขวนแบบบลูทูธเลยว่ะน้องพี่ลืมเอา quest ไม่เป็นไรเราชิวๆ
เนาะ
สองที เฮ้ยเลออน พ่อหนุ่มเลออน เฮ้ยมันรู้เหรอ มันรู้เยอะนะเลออนอะ รู้เยอะเหรอรู้เยอะเหรอแอบตีสักทีหนึ่งนี้รู้เยอะเนี่ย โมโห สองแต้ม ไอ้คนนี้วะ เก็บ quest เหรอเฮ้ย เก็บ quest ได้ยังไงนี่มัน quest ของข้าพเจ้าไม่ได้แล้ววะ ถ้ามีคนเก็บแล้วพี่เก็บไม่ได้แล้วอะ ยังยืนงงอยู่เพื่อนวิ่งแล้วตัวเองยังยืนงงอยู่ว่าเพื่อนวิ่งทำไม
Family จัดจัด
<laughs> ตัวใครตัวมัน
ดูมันช่วยกันเนี่ย
2 แต้มแล้วเหรอ
เดี๋ยวตอนนี้มันยังช่วยกันใช่ปะพอท้ายเกมมันจะไม่ช่วยกันละ หนี
ตอนนี้คือหลอนกันหมดแล้วว่า ทำไงดี เฮ้ยพี่เจอคนนู้นนะ
มันหลอนกันหมดเลยพี่โผล่มาจากกำแพงไง
เฮ้ยคนนี้ปั่นเหรอ เจ๊ <laughs> ปรับไม้ด้วย จะรั่ว
พี่ไม่ทำเลยเลยพับไม้แล้ว
ไอ้ว่าจะวิ่งมาทางไหนถ้าวิ่งมาทางนี้คือแบบ เสร็จนะ
หวานเลย
ยัง
ยังจะกลับมาปั่นอีก
นี่กลับมาปั่นอีก
โอ้ตาย ปวดหัวเลย
พี่ไม่ได้ <laughs> พี่ไม่ได้แขวนแบบบลูทูธเลยอ่ะ
พี่ก็ไปเก็บ quest ดิ
หา quest ไม่เจอ
โดนเสือแย่ง
Let the sweet darkness take you.
ไปตามขอบขอบน่าจะมีหรือเปล่าลองเดินดูก่อน
ลองเดินไปดิ มันจะเป็นเสาสีน้ำเงินป่ะพี่
ใช่
ถ้าเดินไปใกล้ๆมันจะขึ้นออร่าเออ
เสาหัวกะโหลก นี่ไงเจอ ได้แล้ว ถ้าได้ตั้งนานนี่พี่เล่นง่ายไปแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเจอไว้อายตุ้งแช่ตุ้งแช่ ตุ้งแช่เฟิงได้ปะวะ
ได้ อะไรเนี่ย
โดนตีหลัง
ไม่ยอมดูหลังไง
งามไส้เอ้ยเฟิงโดนกี่เฟสแล้วอะ
เอ้าทำไมพี่โดนตีทีเดียว ไม่ทำไมพี่ตีมันทีเดียว
ตีทีเดียวดิสี่โทเค็นแล้วไอเห็นไหม perk ล่างสุดอะ
อ๋อก็เลยตีทีเดียวเหรอ
ใช่ถ้า5โทเค็นคือโมลีได้เลย
โอ้โหตายห่าละ
โมลีได้ทุกคน เนี่ยครบ5แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราช่วยกันลงมาเนี่ยครบ5แล้ว เดี๋ยวเราเขาช่วยกันเนี่ยพี่ก็ไล่โมลีรัวๆแล้วเนี่ย ไม่แขวนแล้วนะโมลีแล้วทั้งนั้น
พี่แล้วพี่ดูนะเครื่องข้างล่างอะมีห้าเครื่อง ยังเหลืออยู่แน่นๆเลย
ใครกล้าปั่นเครื่องนี้ก่อนเดี๋ยวพี่จะทิ้งศพนี้ไว้ให้ดู ไม่ใครกล้าปั่นเครื่องนี้แล้ว ตีทีเดียวล้มด้วยประเด็นอะ
อ๋อมันก็หยิบได้เลยเหรอมันไม่ต้อง
ฆ่าได้เลย
อ๋อไม่ว่าจะล้มหรือว่าจะโดนดึงอ่ะก็โนรีได้หมดเลยใช่ไหม
ต้องตีให้ล้มก่อนสำหรับ perk นี้คือต้องตีให้ล้มก่อน
อ๋อ ยังไงก็โดนอยู่แล้วปะดูดิ
อยู่ด้วยกันนี่แหละ เนี่ยนะมันมีให้คิวอ่ะ
โดนฆ่าด้วยกัน
คลิกซ้ายอ่ะแล้วก็คิว
พี่หยิบมันออกมาก่อนอ้าว
เอา
อ๋อนึกว่าจะไม่เห็นนึกว่ามันผ่านกำแพง
ก็นอนด้วยกันเลยไง ก็นอนด้วยกันเลยเกมไวจัด เอาอีกสักเกมไหม
<laughs>
เอานอนอยู่ด้วยกันกับเอด้านี่แหละเอาถ้างั้น
ไวจริง
ดูดิเอาเอด้าหาย
พี่เล่นไมเคิลแบบไม่ล็อกด่านเลย
มันก็เล่นได้อยู่แต่ว่ามันก็ยากหน่อยมันอาจจะไม่สนุกเท่านี้ไง
มันไม่ตุ้งแช่ดิ
มันก็ไม่ตุ้งแช่ไงมันเห็นว่าพี่เดินมาทางไหน ตอนนี้คือ
เอาแบบนี้แหละตุ้งแช่
ถ้าตาย2คนแล้วทีเนี้ยมันจะแอบแล้วเนี่ยนะอย่างเช่นไอ้คนเนี้ย
เปลี่ยนด่าน มันก็แอบไม่ได้ดิ
เจ๊เอ๋
เพราะว่ามี คนหนึ่งอยู่เครื่องปั่น
อีกคนหนึ่งปั่น
นั่นไอ้เหี้ยเปิร์โคตรโกง
ตุ้งแช่ อันนี้คือรู้ก็ยังตุ้งแช่
เธอบอกรู้ได้ไงวะรู้ทุกทาง
ทีนี้ก็โดน เซตนี้คือโดนก็คือเรียบร้อยหมด
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเซอร์ report
เฮ้ยพี่ก็เล่นปกติเขามีมาให้เล่นแบบนี้พี่ก็เล่นแบบนี้
รู้เยอะไง
รู้เยอะซะด้วย
report เลย
สรุปเฟิงมีลุกฟรับ เอาบนนี้เลยเหรอเซอร์เอเฟิง พี่จัดฉากให้เฟิงหน่อยดีกว่าคนสุดท้ายแล้วต้องจัดฉาก
เออ
เอาวะไม่ดิ้นแล้ววะ
เฮ้ยตรงกลางตรงกลาง
ใช่จัดฉาก มันต้องมีการจัดฉากเกิดขึ้น
นี่แหละ กลางเป๊ะด้วยมา วอป นี่แน่
วันนี้พี่จัดฉากไปกี่รอบแล้วไม่รู้เนี่ย เออ ฆาตกรโรคจิตตัวจริงเสียงจริง
เอ้ย สวย
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย